Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that.
สวัสดีครับสิ่งรถบรรทุกทุกท่าน พวกเรานะครับ 360 Truck วันนี้เรามาเปิดรับสมัครรถบรรทุกร่วมทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็น 4 ล้อ 6 ล้อ 10 ล้อ เทรลเลอร์ รถพ่วง รถลากตู้ ให้คุณสามารถรับงานอิสระเป็นนายของตัวเอง รับงานกับเราไม่มีการหักค่านายหน้า และมีคูปองเติมน้ำมันล่วงหน้าถึง 35% ของค่าขนส่งเมื่อคุณรับงานกับเรา ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาสมัครสมาชิกกับเราได้เลยนะครับ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แถมสมัครวันนี้นะครับ เรามีของสัมมนาคุณแจกให้ทุกคนด้วย เลขเข้ามาสมัครกับ 360 Truck นะครับ สมัครเลย